มื้อนี้ลูกลูกไข้กันสามคนสี่คนกับแม่ หยุดอยู่อยู่บ้านบ่ได้ไปโรงเรียน นอนกอดกันอยู่บ้านนี่ล่ะ ไข้จักเป็นไข้หวัดรึเป็นโควิดก็บ่รู้ บ่ทันได้ไปตรวจแหมจ้ะ เจียวกระเทียมเจียวเหลืองอุ่ยหุ่ยไว้ ใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ต้มก๋วยเตี๋ยวไว้หม้อใหญ่ใหญ่ไว้ท่าคนป่วยซดร้อนร้อนแหมจ้ะ มาเด้อ เอ้ย ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นใส่กระดูกหมูนี่ กระดูกหมูอ่อนจ้ะ ซดร้อนร้อนเด้อจ้าเด้อ ก๋วยเตี๋ยวกันจ้า มาเด้อ บ่สำบายอยู่บ้านมื้อนี้ นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวหมูตุ๋นจ้ะ เผ็ดไหม ฮะ
ไหน
จ้า เอาผลไม้มาล่อเด็กน้อย เด็กน้อยบ่สำบาย ลูกๆบ่สำบายเบิดบ้านเลย เป็นเป็นหวัดเอาผลไม้มาล่อ ผลไม้มาล่อ อันนี้ก็บอกผลไม้สเปนนะจ๊ะเนาะ คล้ายๆคือบักปาง อันนี้ก็เชอร์รี่ลูกใหญ่ๆนะคะ นางเลียเลียปากแหลบๆแม่ให้แม่บอกว่าให้ถ่ายรูปก่อน ว้าย ผลไม้คู่กับยาจ้า เอาแนวมาอ่างแนวแซ่บๆมาให้กินก่อนบ่ซั้นมันสิบ่กินยาให้ ของมักเพิ่นผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ เชอร์รี่จ้า โอเคค่ะ เชิญค่ะสลาลา
ค่ะ
ค่อยกิน บ่ซั้นมันบ่กินยาแม่จ้ะต้องหาผลไม้มาอ้างหน้ามัน <laughs> หาผลไม้มาอ้าง ผลไม้ไม่กิน โอ้โห <laughs> เอาให้น้อง เอาใส่กระดาษสิลูกไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา บ่สำบายเป็นหวัดกันไหมจ๊ะ เป็นหวัดทั้งพี่ทั้งทั้งสามทั้งเฮียน เบิดเฮียนเลยแม่ก็เป็น เป็นไข้เป็นหวัด พอแล้วไข่หวานพอแล้ว พอแล้ว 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 พอแล้ว
โอ้โห
พอแล้ว กินเป็นไหมน่ะ ตัวเล็กๆกันน่ะ หายใจกันบ่ออก หายใจบ่ทั่วอันอิหยังก็เขาเอิ้นว่าไข้หวัดเนาะจ้ะเนาะ จักไข้หวัดจักเป็นวิบวับก็บ่รู้ล่ะ เบิดเรือนเลย จ้า หายาหาหยังมาให้กิน หายายาคู่กับผลไม้ต้องกินผลไม้ด้วยแล้วกิน เดี๋ยวยาก็ได้กิน ห้ามขี้ตั๋วกินแต่ผลไม้แล้วยาบ่กินนะ
โอ้อะไร โอ้โหไข่หวาน เนาะ
โห เล่นแดงขนาดนี้